เดียร์น่ายอมรับเชื่อเรื่องขโมยดวงเล่าเรื่องชวนขนลุกถูกทักมีคนตามเผยมีของดีกันคนทำของใส่ นับเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อเรื่องลี้ลับเรื่องไสยศาสตร์พอสมควรสำหรับนักแสดงสาวเดียร์น่าฟลีโปที่เจ้าตัวออกมายอมรับว่าเคยมีไปดูดวงมาบ้างอาจจะไม่ถี่แค่ปีละครั้งกับหมอดูที่ไว้วางใจ ล่าสุดเดียร์น่าที่เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวเคิลเดอโปบิวเต้เปิดตัวผลิตภัณฑ์สูตรใหม่เดอะเซรั่มรีบอร์นที่ชั้นจีห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชิดลมหลังจบงานเดียร์น่าได้ให้สัมภาษณ์พร้อมเล่าประสบการณ์ชวนขนลุกกับเรื่องลี้ลับ เรื่องกระแสดูดวงกำลังมาแรงของเรายังไงบ้าง ก็เห็นแล้วเหมือนกันก็มีหลายมุมมองคือต้องระวังและพยายามสกรีนดีๆก่อนที่เราจะเลือกดูดวงค่ะ ส่วนตัวเจออะไรแปลกๆไหม ไม่เคยเลยแต่จริงๆอาจจะส่วนใหญ่ที่ไปดูดวงมาก็จะบอกแค่ให้ไปทำบุญไปไหวตรงนี้นี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่เราไม่ลำบากใจที่จะทำดูถี่แค่ไหน ไม่ถี่เลยปีละครั้งได้มั้งส่วนใหญ่จะดูกับหมอวังค่ะก็จะรู้จักกันอยู่แล้วทั้งวงการก็คุยกันแล้วคลิกแกเป็นคนน่ารักคุยกันแต่เรื่องดีๆอะไรที่อุ้ยก็ไม่มี ส่วนตัวไม่ได้ชอบดูดวงมากขนาดนั้นเพราะเรารู้สึกว่าชีวิตเราโอเคนะราบรื่นและเราก็เชื่อเรื่องของการกระทำของตัวเองด้วยถ้าเราทำดีก็ได้สิ่งที่ดีเหมือนกัน อาจจะดูไว้เป็นกำลังใจที่เป็นเรื่องที่ดีก็ขอรับไว้ถ้าไม่ดีก็ขอคิดดูก่อนอาจจะไม่ใช่ก็ได้คือดีคิดแบบนั้น เรื่องไพ่ยิปซี คุ้นๆว่ามีเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมีไหมคนมาขอวันเดือนปีเกิดเอาไปทำพิธีต่างๆไม่มีนะเอ๊ะมีไหมนะแต่ไม่มีอะไรที่ดูน่ากลัวพฤติกรรมของเราก็ไม่มีที่เปลี่ยนไปจนคนรอบข้างรู้สึกได้ขนาดนั้นแต่เราทำบุญไหว้พระ เรามีพระอาจารย์ที่นับถืออยู่อุดรธานีอยู่แล้วท่านจะให้วัตถุมงคลให้เราเก็บไว้กันคนทำของใส่แล้วแต่ความเชื่อนะ แต่เราไม่ลำบากอะไรก็รับมาแล้วก็เก็บไว้แค่นั้นเองไม่ได้พกตลอดเก็บไว้บ้านแต่อุ่นใจบางทีเราก็เอว่ามีคนไม่หวังดีไหมเรื่องของกินก็แอบน่ากลัวนะต้องระวังไว้ทุกรูปแบบ ทำไมท่านให้ ก็เห็นว่าเราอยู่ในวงการนี่แหละค่ะท่านเคยมีคนเจอมาแล้วให้ท่านช่วยแต่ท่านไม่ได้ทักเราไม่เคยทักเลยแต่เราเป็นลูกศิษย์อยู่แล้วท่านคงเห็นมั้งว่าเราราบรื่นนะเราไม่มีสิ่งมาครอบงำเราก็รู้สึกว่าเรามีพระมีครูอยู่แล้วเราก็เลยน่าจะห่างไกลที่เป็นสีดำแบบนี้ ตอนที่ท่านให้ของมาบอกไหมคืออะไร บอกเป็นตะกรุดเสกไว้พกไว้นะเพื่อใครมาทำของอะไรใส่จะได้ไม่เข้าตัวเราเอ๊ะไหมทำไมพระอาทิตย์ต้องให้เรานะไม่ได้ถามเหมือนทุกคนที่ไปจะได้อยู่แล้วนะท่านทำไว้หลายๆอันไม่ได้ทำขายทำให้ลูกศิษย์เฉยๆเป็นสายขาวค่ะ แต่ดูเชื่อเรื่องพวกนี้นะ ก็เชื่อนะเดียก็เชื่อแหละแต่มี limit อะไรที่แปลกๆจะไม่ทำเด็ดขาดแต่ก็ไม่มีใครมาแนะนำให้ทำอะไรแปลกๆหรือแก้อะไรนะมีแต่แนะนำให้ไปไหว้พระแค่นั้นเลยมันเป็นปกติของเราอยู่แล้วไม่ได้ให้ไปทำอะไรน่ากลัวหรือน่าขนลุก เพื่อนๆมีใครเจออะไรแปลกๆจากที่ดูดวงไหม ไม่มีนะหรือมีก็ไม่รู้เป็นคนไม่ได้จำเรื่องที่น่ากลัวแต่เดียเคยโดนทักว่ามีคนตามแต่ก็ไม่ได้ให้ไปทำอะไรแค่ให้ไปทำบุญ ล่าสุดมีเรื่องของการขโมยดวง ฟังแล้วตกใจว่าทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเลยทำให้เดียคิดย้อนกลับไปว่าเราเคยให้วันเดือนปีเกิดใครไปไหมนะแล้วฉันจะเป็นอะไรไหมนะแต่ก็ไม่หรอกอยู่ที่ว่าให้ไปกับใครมีไหมช่วงจังหวะชีวิตที่เราดีสุดๆแล้วเจออะไรแปลก ไม่มีพี่ๆก็เห็นว่าเดียไม่ได้แบบดีสุดแล้วดิ่งซึ่งมันค่อยๆแต่ก็ดีอีกแบบนะเราจะได้ไม่รู้สึกกดดันมีเวลาได้ทำงานและได้พักด้วย balance ดีเหมือนกันนะ ทีเดียมูก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่สุดที่สุดเหมือนกัน ไม่ต้องไม่เป็นไรให้ชีวิตเป็นไปตามรูปแบบที่ควรจะเป็นเถอะเรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นของเราก็จะเป็นของเรานะถ้าวันนั้นมันมาถึงเดี๋ยวมาถึงเอง เราไม่ต้องรัดคิวไม่ต้องเร่งรีบขนาดนั้นอย่าไปฝืนความเป็นธรรมชาติ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องแลกก็ได้ถูกไหมบางทีได้มาอาจจะต้องแลกกับอะไรก็ไม่รู้ไงเดียของไปแบบธรรมดาและธรรมชาติดีกว่า เดียไม่มี inner ในเรื่องการแข่งขันสู้รบเลยไม่มีความตะเกียกตะกายด้วยไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะแต่เรารู้สึกว่าแบบนี้ดีให้ฝืนตัวเองเราไม่ทำ แล้วเชื่อไหมเรื่องนี้ มีแอบเชื่อนะได้ยินอะไรแบบนี้มาเยอะได้เห็นคนที่โดนทำของมาแล้วเห็นต่อหน้าก็มีไปที่ที่หนึ่งก็เห็นว่าโดนทำมาเขาก็กรีดออกมารู้สึกได้ว่ามีจริงๆถึงมันจะน่าเหลือเชื่อคือเห็นนะแต่ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ไม่เกิดกับเราก็ดีแล้วค่ะหัวเราะ